การได้เกิดสุดประเสริฐเป็นมนุษย์ บริสุทธิ์ด้วยธรรมนำคุณค่า ถึงต่ำต้อยไม่สูงค่ามีราคา สู้เถิดหนาสร้างคุณค่าราคาคน
พิรมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทาง มาร่วมท่านผู้มีเกียรติถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกราบ พระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชากราบลาประธานสงฆ์และถวายมุทิตาสักการะพระราชประสิทธิคุณมีเกียรติถวายสักการะ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรเป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้ครับ
สักการะ ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกและเครื่องสักการะส่วนตัวของพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ถวาย เป็นมุทิตาสักการะจังหวัดขอนแก่น เจ้าวาดวัดประจำบนอาสนะสงฆ์ นะครับการรัตนาพระอุดมปัญญาภรณ์รองเจ้าจังหวัดยโสธร พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุนทรศิรวงศ์ที่ปรึกษาเจ้าจังหวัดขอนแก่น พระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์พระศรีรัตโนบล ธานี พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมานุศาสตร์ ที่ปรึกษาเจ้าจังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อพระครูศรีวิสุทธิสารเมธีเจ้าอำเภอเมืองขอนแก่น หลวงพ่อพระครูโพธิวีรคุณเจ้า
นุการสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร 10200 วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2567 เรื่องจังหวัดขอนแก่น ที่ขก 0901/009 ลงวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตามหนังสือที่อ้างถึงขอประทานวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ว่าขอประทานพระกรุณาในพิธีบำเพ็ญกุศล 13 พรรษา พระราชประสิทธิคุณ สุนันโร เจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ในวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาการเปรียญวัดเทพปูรณาราม ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น พระพุทธมนต์และผ้าไตรหนึ่งไตร เชิญไปในพิธีดังกล่าว เรียนมาเพื่อโปรดทราบ เพื่อทราบ เรียนด้วยความนับถือ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธี ได้
ตัน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมัง เสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัฏฐปัตโตปโม ทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมยังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานานา ทิเน ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้พระมหาประพล หกประโยค วัดเทพปูรณาราม จังหวัดขอนแก่น เป็นพระครูศรีปริยัติบัณฑิต ขอพระคุณจงรับผู้รักพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นปีที่ 7 ในรัชกาลปัจจุบัน
สังกยานาโนเอวังตวังวิชโยโหหิจสิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอาอาคัมปะโตปะโม สุปมาตังสุโหติตังสุขโนจาริสุขวาจากามังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปเนเทเทปทาคินาปทาคิ
ยะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
นาทานัง เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā padaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca
Sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā taṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsati sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena Namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddavā sake tassa rānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vināssantu asesato. Sambuddhe navuttarasate namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Ca so vacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna muttamaṃ phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Pattamaparājitā sabbattha sotthī gacchanti tattha. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Dhammacakkaṃ pavattitaṃ vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā buddho tveva nāmaṃ ahosīti. Tañca sabbaṃ lokasmiṃ ānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Suṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu.
เถระ มีเจ้าคณะพระสังฆาธิการสังฆปาโมกข์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก ประกอบด้วยพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระเดชพระคุณพระเทพวัชรวิสุทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู และพระเดชพระคุณพระราชพรหมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นต้นเป็นประธาน ขอน้อมถวายความเคารพต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชประสิทธิคุณ ผู้มีอายุวัฒนมงคล เป็นร่มโพธิ์ใบใหญ่ร่มไทรใบหนาของศิษยานุศิษย์ที่ได้จัดวันคล้ายวันเกิดน้อมถวายบูชาพระเดชพระคุณในวาระครบ 33 ปี 62 พรรษาในวันนี้ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกๆคน มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ท่านข้าราชการและสาธุชนผู้มีความเคารพท่าน วันนี้ถือว่าคณะสงฆ์หนตะวันออก กับผมเองในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 9 เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ให้เมตตาปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะภาค ต้องถือโอกาส กราบขอบพระคุณพระมหาเถรานุเถระทุกระดับ ที่วันนี้ถือว่าได้มาแสดงมุทิตาสักการะต่อพระมหาเถระผู้วันนี้เราทุกรูปที่มีอายุพรรษาน้อยกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชประสิทธิคุณ ถือได้ว่าเป็นศิษยานุศิษย์ที่วันนี้เห็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้มีบุญญาธิการมากมายมหาศาล พวกเราในฐานะศิษยานุศิษย์ก็พลอยมีบุญตามครูบาอาจารย์ไปด้วย เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชประสิทธิคุณนั้น ได้บำเพ็ญประโยชน์นานนับประการ ทั้งสิ่งที่เรียกว่าอัตตหิตสมบัติ คือประโยชน์ในส่วนตน และปรหิตะปฏิบัติ คือทำประโยชน์เกื้อกูลต่อส่วนรวมมากมายมหาศาล ทำให้หลวงพ่อนั้นขึ้นชื่อว่ามีบุญญาธิการ มีบารมีเต็มเปี่ยม เป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวนาน ถือได้ว่าเป็นผู้มีบุญรูปหนึ่งในทัศนะของทางพระพุทธศาสนา
จิตาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุปาจันโท นรโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย เววัจันตุสัพพะโร ตันต โย สติติขายุโกภวสัพพิติ วิวัฏจันตุสัพพะโรโค ชยเสติตนัง ปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ จยังสวัสสวัส